นะครับก็สวัสดีนะครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลยใบงานนะครับ ใบงานที่ สัปดาห์ สิบห้า เนาะนะครับ ซึ่งใบงานประจำสัปดาห์ สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทเนี่ยอยู่ สี่ ข้อนะครับ ในเรื่องของกฎของเคอร์ชอฟ นะครับ โดย สี่ ข้อเนี่ยก็จะเป็นวิธีทำที่อาจจะแตกต่างกันหน่อย นะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นเลยนะครับ ในข้อแรกนะครับ เออเขาถามว่านะครับให้เราคำนวณเนี่ยนะครับแรงดันไฟฟ้าเคอร์ชอฟว่าแรงดันตกคร่อมเนี่ยนะครับโดยใช้กฎแรงดันเนาะของเคอร์ชอฟ ว่าตกคร่อมแต่ละจุดเนี่ยนะครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เนี่ยนะครับ มีตกคร่อมเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับซึ่งต่อมานะครับเราก็ต้องมา อ่าค่อยๆวิเคราะห์ดูเนาะว่าเราจะเริ่มทำยังไงนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดดูในตัวอย่างหน้าก่อนๆเนาะเขาจะแนะนำวิธีโดยการให้เราหาความต้านทานรวมของวงจรนี้ก่อนนะครับครูก็จะหาความต้านทานรวมของวงจรนี้ก่อนนะ นะครับอ่าโดยในจุดแรกนะครับ ความต้านทานรวมเนาะหา อาร์ ที นะครับ หา อาร์ ที นะครับโดย อาร์ ที เนี่ยนะครับในวงจรวงจรนี้รูปร่างเป็นแบบอนุกรมนะครับ อาร์ ที จะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับแล้วก็บวก อาร์ สาม นะครับ อาร์ หนึ่ง ก็จะมีค่า แปดสิบสอง โอห์มบวกกับ หกสิบแปด โอห์มนะครับแล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม นะครับดังนั้นนะครับเมื่อนำเลขทั้งหมดมาบวกกันแล้วนะครับก็จะได้ค่าทั้งหมด สามร้อย โอห์มนั่นเอง นะครับต่อมานะครับรู้ อาร์ ที แล้วมาหา อี ที ต่อ นะครับหาแรงกำเนิดไฟฟ้ารวมเนาะนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ นะครับสูตร อี ที นะครับก็คืออะไร อี ที นะครับดูในวงจรเนาะว่ามีกี่ตัวนะครับ เท่ากับ อี หนึ่ง บวก อี สอง เนาะ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ทิศทางกัน นะครับ อี หนึ่ง ในจุดนี้คือเท่าไหร่ สิบสอง โวลต์เนาะนะครับแรงดันไฟฟ้าก็จะวิ่งขึ้นตามลูกศรที่เขาบอกเนาะนะครับวิ่งมานี่อ้าวทิศทางเดียวกันนี่ใช่ไหมครับบวกวิ่งมาหาลบ เนาะแล้วก็บวกก็วิ่งขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับแสดงว่านะครับ สิบสอง หกก็เป็นบวกเนาะสองบวกหกได้สิบแปดโวลต์นะครับ โอเคเคลียร์แล้วในจุดนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาหา แรงดันตกคร่อมที่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม กันนะครับแรงดันตกคร่อมที่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับ เราแทนสูตรเลยนะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ I เนาะ ไอ อาร์ นะครับ I ของวงจรนี้ก็คือ ไอ ที เนาะนะครับ ไอ ที อาร์ ต้องการคือ วี หนึ่ง หา วี หนึ่ง ก็คือ อาร์ หนึ่ง นะครับ I สามารถแปลงสูตรไปได้ในทางไหนบ้างครับ อ่าเนาะหาทิศทางไหนบ้างนะครับก็คืออะไร คือ I เท่ากับ E ส่วน R เนาะนะครับ ไอ ที เนาะต้องใช้ อี ที นะครับ ส่วน อาร์ ที คูณ เนาะอ่าคูณกับ อาร์ หนึ่ง นะครับแล้วก็แทนเลขลงไปเลย อี ที เราได้ สิบแปด โวลต์นะครับ อาร์ หนึ่ง เราได้ หกแปด สิบสอง โอห์ม ส่วน อาร์ ที นะครับคือ สามร้อย โอห์ม นะครับเราก็จะได้ค่ารวมทั้งหมดเนี่ยในชุดนี้นะครับก็จะได้ สี่จุดเก้าสอง โวลต์นะครับอ่านะครับต่อมาก็หา วี สอง เนาะ วี หนึ่ง เราเคลียร์แล้ว นะครับก็จะกลายเป็น I อ่าเราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้สูตรนี้ก็ได้เนาะเรารู้นี่เราแทนมาแล้วนี่ใช่ไหมครับเราใช้สูตรล่างได้เลยจะได้เปลี่ยนแค่ อาร์ สอง ตัวเดียวนะครับ อ่ากลายเป็น อี ที คูณ อาร์ สอง เนาะส่วน อาร์ ที นั่นเองนะครับอ่ะ อี ที ได้ สิบแปด โวลต์นะครับ อาร์ สอง ได้ หกสิบแปด โอห์มนะครับส่วน อาร์ ที ได้ สามร้อย โอห์ม นะครับอ่าสิบแปดคูณหกสิบแปดหารสามร้อยนะครับก็จะได้เท่ากับ สี่ ศูนย์ แปด โวลต์นะครับจุดนะ โอเคนะครับต่อมา วี สาม ครับ วี สาม นะครับ วี สาม ใช้สูตรเดียวกัน อี ที นะครับส่วน อาร์ ที นะครับ อาร์ สาม เนาะ อ่ะสิบแปดคูณกับ อาร์ สาม อาร์ สาม คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ที ได้เท่าไหร่ สามร้อย นะครับ สิบแปดคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเบ็ดเสร็จผลลัพธ์แล้วหารด้วยสามร้อยเนาะได้เท่ากับเก้าโวลต์นั่นเองนะครับเมื่อเราคำนวณได้ตามนี้แล้วนะครับเราก็มา ยึดนิยามมันหน่อยนะครับเขาบอกว่าซิกมา E เนี่ยนะครับผลรวมของแรงจ่ายจะเท่ากับ V เอ่อซิกมา V เนาะ ซิกมา V เนาะซิกมา E ก็คือ E หนึ่งบวก E สอง นะครับ เท่ากับ V หนึ่งบวก V สอง แล้วก็บวกกับ V สาม นะครับ E หนึ่งมีค่าเท่ากับ อ่าสิบสองเนาะบวกกับหกนะครับเท่ากับ สี่จุดเก้าสอง บวกกับ สี่จุดศูนย์แปด นะครับแล้วก็บวกกับเก้าโวลต์นะครับดังนั้นนะครับสิบแปดโวลต์จะมีค่าเท่ากับสิบแปดโวลต์ พอดีเลยนะครับดังนั้นที่เราคำนวณมาทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าถูกต้องนะครับในสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งจบแล้วนะครับเรามาดูข้อที่สองกัน นะครับในข้อที่สองนี้นะครับค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเราก็ไปดูนิยามข้างต้นนะครับเราแบ่งก่อน จุดนี้คือจุด B เนาะใช่ไหมครับจุดนี้คือจุด B นะครับเราก็ดูเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างจุดนี้เป็น I เข้าเนาะเอาแบ่งเลยนะครับอันนี้เป็น I เข้า อันนี้เป็น I ออก นะครับเราเขียนเลย I เข้าเท่ากับ I ออก เท่ากับ I ออก นะครับอ่ะเราลองดูดิอะไรเข้ามา ไอ หนึ่ง กับ I อะไรเข้ามารวมกัน ไอ หก เนาะได้เท่ากับอะไรได้เท่ากับ ไอ สอง บวกกับ ไอ สาม บวกกับ ไอ สี่ แล้วก็บวกกับ ไอ ห้า นะครับในโจทย์ข้อนี้เนาะ เอาเรามาดูเราก็แทนเลขเลยนะครับ ไอ หนึ่ง คือ หนึ่งจุดแปดแปด มิลลิแอมป์เนาะ ไอ หก เป็น สี่จุดสองแปด มิลลิแอมป์นะครับ ไอ สอง ศูนย์จุดเจ็ดห้าสอง มิลลิแอมป์บวกกับ ไอ สาม นี่ไม่รู้นะครับเขาให้หา ไอ สี่ เป็น สองจุดสี่สี่ มิลลิแอมป์บวกกับ สอง มิลลิแอมป์นะครับ ดังนั้นเราจะได้ เอ่อ หกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งเก้าสอง บวก ไอ สาม เนาะ ดังนั้นนะครับ ไอ สาม ในข้อนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หกจุดหนึ่งเจ็ด ลบ ห้าจุดหนึ่งเก้าสอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ไอ สาม อ่ะ นะครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปด มิลลิแอมป์ นั่นเองนะครับ ทิศทางก็เป็นแบบนะ แบบนี้เนาะ มากระจายออกจากจุดนี้ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะดิวเนาะ ในข้อที่สองนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ อ่ะ ดูข้อที่สามนะครับ ในข้อที่สามนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เขาให้เราหาแรงดันไฟฟ้าเนาะ และกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับ และให้เราคำนวณค่าแรงดันเนี่ยนะครับ ที่ตกคร่อมและกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานทุกตัวเลยนะครับ เขาต้องการขนาดนี้เลยนะ นะครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับ เราใช้กฎของเคอร์ชอฟก่อน ครูมองว่าในข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดเราหา เอ่อ หาแรงดันตกคร่อมก่อนเนี่ย มองว่าแนวโน้มในการหาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราต้องมาหา อาร์ ที ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยครูจะลัดเข้าไปหาที่เป็น current law ก่อน หรือเป็น Kirchhoff current law เนาะ เค ซี แอล นะครับ อ่ะ เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็แยกลูปมันก่อนเนาะ อันนี้เป็น แอล หนึ่ง เนาะ นะครับ ทิศทางการไหลของกระแสวิ่งทางนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นเนาะ แอล สอง นะครับ อ่ะ แอล สอง นะครับ เรามาไล่กระแสกันว่าจะไหลยังไง อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง เนาะ นะครับ อันนี้เป็น ไอ สอง นะครับ อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น ไอ สอง นะครับ โอเค จึ๊บจึ๊บ อ่ะ น่าจะครบแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ตัวนี้ก็เป็น ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เนาะ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ เราแยกลูปก่อนนะครับ ครูจะหาคำตอบในลูปที่หนึ่งก่อน ลูปที่หนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ละกัน ลูปหนึ่งนะครับ อ่ะ ลูปที่หนึ่งนะครับ สูตรว่าไงตั้งต้น ซิกมา E เท่ากับ ซิกมา V เนาะ นะครับ E ก็คือ อี หนึ่ง เนาะ มีตัวเดียวนะครับ ซิกมา V มี วี หนึ่ง กับ วี สาม เนาะ ที่อยู่ในลูปมันนะครับ มี วี สาม กับ วี หนึ่ง นะครับ เขียนก่อนนะครับ อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบแปด โวลต์นะครับ วี หนึ่ง ก็คือ วี ไอ อาร์ เนาะ นะครับ V เราแปลงเป็น ไอ อาร์ เลยนะ เหมือนตัวอย่างที่ครูแสดงให้ดูนั่นแหละนะครับ วี ไอ อาร์ นะครับ R ไอ หนึ่ง เนาะ วี หนึ่ง มี ไอ หนึ่ง ผ่านนะครับ คูณด้วย R เนาะ สามร้อยสามสิบ บวกกับ ไม่พอนะครับ ขอเลื่อนนิดนึง โอเคเนาะอ่ะนะครับบวกกับเท่าไหร่ วี สาม ก็เป็นอ่า วี สาม อะไรผ่านมั่ง ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เนาะอ่า ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง นะครับความต้านทานห้าร้อยหกสิบ อ่ะนะครับรวมกันแล้วได้ สิบแปด สาม สามสิบ ไอ หนึ่ง บวกกับ ห้าหกศูนย์ ไอ หนึ่ง บวกกับ ห้าหกศูนย์ ไอ สอง นั่นเองนะครับได้ สิบแปด สาม สาม ศูนย์ บวก ห้าหกศูนย์ เป็น แปดเก้าศูนย์ ไอ หนึ่ง บวกกับ ห้าหกศูนย์ ไอ สอง นะครับดังนั้นนะครับเราไปทำอะไรต่อไม่ได้ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับโอเค เนาะอ่ะลูปหนึ่งเคลียร์แล้วนะครับครู move มาคิดลูปสองนะ ลูปสองนะครับลูปที่สอง ตั้งสูตรตั้งต้นเหมือนเดิมซิกมา e เท่ากับซิกมา v นะครับซิกมา e มีอะไรบ้างในลูปที่สองมีตัวเดียวเนาะ e สอง นะครับเท่ากับ เอ่อ v อะไร v สองเนาะกับ v สามนะครับ v สาม e สองมีค่าเท่ากับสิบห้าโวลต์นะครับเท่ากับ v สอง v สองมีค่าเท่ากับ r i สองคูณด้วยตัวต้านทานเนาะสองร้อยเจ็ดสิบโอห์มนะครับบวกกับ v สามเป็น i หนึ่งบวก i สอง นะครับคูณด้วยห้าร้อยหกสิบโอห์ม อ่ะมา เรามาเริ่มแจกแจงกันนะครับสิบห้าโวลต์เท่าเดิมสองร้อยเจ็ดสิบ i สองนะครับบวกกับห้าร้อยหกสิบ i หนึ่งบวกกับห้าร้อยหกสิบ i สอง นะครับอ่ะสิบห้าโวลต์นะครับ อ่าขอเอา i หนึ่งดันขึ้นมานะ จะได้เป็นลำดับเลย i หนึ่งบวกกับ ห้าร้อยหกสิบ บวกสองร้อยเจ็ดสิบเป็น แปดร้อยสามสิบ i สองนะครับให้เป็นสมการที่สองไว้ นะครับต่อมานะครับครูก็จะเอาไปเข้าเมทริกซ์นะครับเมทริกซ์เราต้องการที่จะทราบ i หนึ่งก่อน นะครับอ่ะครูต้องการจะทราบ i ก่อน ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเลขข้อนี้นะครับหลายหลักอยู่เพราะครูหลักสิบหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับครูต้องการทราบ i หนึ่งก็ปิด i หนึ่งก่อนเนาะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เอาสิบแปดมาเขียนกับห้าร้อยหกสิบมาเขียน นะครับเอาสิบห้ามาเขียนกับแปดร้อยสามสิบมาเขียนนะครับ i อ่าอันล่างก็จะเป็นฝั่งหลังเนาะแปดร้อยเก้าสิบนะครับ กับห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบ กับแปดร้อยสามสิบโอเค นะครับเราจะได้เท่าไหร่ สิบแปดคูณแปดร้อยสามสิบนะครับ ลบกับ สิบห้าคูณห้าร้อยหกสิบ โอเคเนาะนะครับอ่ะ อ่าแปดร้อยเก้าสิบคูณแปดร้อยสามสิบ ห้าร้อยหกสิบ คูณห้าร้อยหกสิบ อ่ะโอเคนะครับเราดูบรรทัดบนเราได้อะไร นะครับเราได้หนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์เนาะ นะครับลบกับ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าเราบรรทัดล่างได้อะไรได้เจ็ดสาม แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับลบกับ สามหนึ่งสาม หกศูนย์ศูนย์นะครับ ขอลดไซส์ปากกานิดหนึ่ง นะครับได้เท่ากับ หกห้าสี่ศูนย์เนาะ ส่วน สี่สองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ อ่ะนะครับตอบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า แอมป์นะครับเราเคลียร์แล้ว ไอ หนึ่ง เนาะต่อมาหา ไอ สอง นะครับ เท่ากับอะไรนะครับ ไอ สอง เราอยากทราบ ไอ สอง เนาะปิด ไอ สอง นะครับจะได้แปดร้อยเก้าสิบนะครับกับสิบแปด อ่าห้าร้อยหกสิบนะครับกับสิบห้านะครับอ่าโอเค ส่วนแปดเก้าสิบนะครับห้าหกสิบ ห้าหกสิบ แปดสามศูนย์ อ่ะโอเคมาไล่กัน แปดเก้าศูนย์คูณสิบห้านะครับ ลบกับ ห้าหกศูนย์ คูณสิบแปดนะครับ อ่าต่อมาเป็นแปดเก้าศูนย์คูณแปดสามศูนย์ ลบกับ ห้าหกศูนย์คูณห้าหกศูนย์ จะได้เท่ากับ หนึ่งสามสามห้าศูนย์เนาะ ลบกับหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ ไม่ใช่แปดเก้านะแปดศูนย์นะครับ ตอบสี่เอ่อส่วนเป็นสี่สองห้าเนาะส่วนเท่าเดิมนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ อ่ะเท่ากับ อืมผลลัพธ์สุดท้ายนะครับจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด แอมป์นะครับ อันนี้ไม่ได้คิดเลขเร็วนะครับพอดีครูทำเฉลยไว้แล้วก็มาอธิบายให้เราฟัง นะครับเนาะอ่ะเราจบแล้วนะครับเราทราบกระแสเนาะเราทราบกระแสที่ไหลทั้งวงจรแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ เราอยากทราบอะไร เราอยากทราบแรงดันตกคร่อมเนาะแต่ละ V ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูกัน V นะครับ เราอยากทราบ วี หนึ่ง เนาะ ก็คือเท่ากับ ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมนะครับ วี หนึ่ง ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ที่เราคำนวณเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เนาะ อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบ นะครับ คูณกันแล้วได้ สี่เก้าห้า โวลต์เนาะนะครับ วี สอง ไอ สอง อาร์ สอง เนาะนะครับ วี สอง ไอ สอง อาร์ สอง เนาะจุดนี้นะครับ ก็คืออะไร ไอ สอง มีค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ คูณกับ สองร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปดเก้า โวลต์นะครับ ต่อมาอยากทราบ วี สาม นะครับ วี สาม เป็น I อะไร ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เนาะ เพราะว่ามันมีแรงดันวิ่งลงมาทั้งสองฝั่งถูกไหมครับ อ่า มารวมกัน หนึ่งบวก ไอ สอง คูณด้วย ห้าร้อยหกสิบ เนาะ เออ เป็น R ก่อน R R อะไร อาร์ สาม นะ โอเค เท่ากับ R ไอ หนึ่งบวก ไอ สอง เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เนาะ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ อาร์ สาม เป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นเราจะได้คำตอบตรงนี้เท่าไหร่ครับ ได้ สิบสองจุดสามสอง โวลต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะพิสูจน์มันว่ามันเป็นจริงไหมนั่นเองนะครับ เราก็ลองบวกเลขดูนะครับ อ่ะ เราอยากรู้ว่ามันเป็นจริงไหมนะครับ สำหรับวงจรแต่ละฝั่งเนาะ เราทีละฝั่งนะว่าฝั่งนี้มันผ่านอะไรบ้าง เราลองเอาแรงดันตกคร่อมในจุดนั้นนะในจุดตรงกลางเนี่ยมาบวกกันนี้เนาะ แล้วเทียบกับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบ อี หนึ่ง ก่อนนะครับ อี หนึ่ง บอกว่าเท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สาม นะครับ อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบแปด โวลต์เนาะนะครับ วี หนึ่ง มีค่าเป็น สี่จุดเก้าห้า โวลต์นะครับ บวกกับ วี สาม วี สาม เป็น สิบสองจุดสามสอง โวลต์นะครับ อ่า มา สิบแปด สี่จุดเก้าห้า บวก สิบสองจุดสามแปด เอ้ สามสอง จะได้ สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด โวลต์นะครับ ทีนี้ทำไมได้ได้แค่นี้เองล่ะนะครับ เนื่องจากเนาะตอนคำนวณด้านบนเนี่ยนะครับ มันมีทศนิยมค่อนข้างเยอะ ครูดึงมาแค่สามตำแหน่ง มันเลยได้ไม่ไม่ตรงกันเนาะนะครับ ถ้าเกิดเราดึงทศนิยมมาครบทุกตำแหน่งที่มันทดไว้ตามเครื่องคิดเลขที่บอกเนี่ยนะครับ เป็นสิบหลักเนี่ย มันจะได้ตรงกับ สิบแปด โวลต์พอดีเป๊ะเลยตามนิยามของเขานะครับ อ่ะ เรามาดูฝั่ง อี สอง บ้างนะครับ อี สอง เท่ากับอะไร วี สอง บวก วี สาม เนาะนะครับ วี สอง เอ่อ สิบห้า โวลต์เนาะ อี สอง วี สอง นี่ได้ หนึ่งจุดแปดเก้า โวลต์นะครับ บวกกับ สิบสองจุดสามสอง โวลต์นะครับ สิบห้า นะครับ บวกกัน จุดสามสองบวกกับ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ สิบสี่จุดสองหนึ่ง นะครับโวลต์ เรานักเรียนสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเกิดเราเอาทศนิยมมาครบทุกตำแหน่งเราก็จะได้คำตอบที่ตรงกับ อี หนึ่ง กับ อี สอง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ปกติเนาะไม่มีปัญหาอะไร นะครับอ่ะต่อมานะครับ ข้อสุดท้าย นะครับ ในข้อสุดท้ายนี้นะครับ จะเหมือนกับเอ่อตัวอย่างในข้อสุดท้ายที่เราเรียนไปเนาะนะครับ ซึ่งเราหาเราก็หาแค่กระแสนะครับ ว่าที่จุด ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มาแจกแจงก่อนนะครับ ในรูปนี้ครูจะให้เป็นเอ่อในรูปนี้นะครับครูจะให้เป็นลูปแรกเนาะอ่ะลูปหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นลูปนะลูปสองไหมวิ่งมานี่เนาะนะครับ ตัวนี้มากกว่าเนาะตัวนี้น้อยกว่านะครับ จะต้องวิ่งผ่านมานี่นะครับ ลูปสอง นะครับ ทีนี้กระแสวิ่งยังไง ดู ไอ หนึ่ง ก่อน นี่เป็น ไอ หนึ่ง เนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น ไอ สอง เนาะ ไอ สอง อันนี้ก็เป็น ไอ สอง อันนี้ก็เป็น ไอ สอง เนาะ แต่ตรงนี้นะครับ ผ่านสองตัว ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง นั่นเองนะครับ เคลียร์แล้วนะครับ อ่ะ ขอยกข้างบนนี้เป็น อี หนึ่ง อี สอง อี สาม ก่อน อันนี้เป็น อี หนึ่ง เนาะ อี สอง อี สาม นะ อ่ะ โอเคนะครับ เคลียร์ นะครับ ในข้อนี้เขาให้เราหากระแสนะครับ เราแยกลูปเรียบร้อยแล้ว ใส่องค์ประกอบของวงจรไปครบแล้วนะครับ หาลูปหนึ่งก่อน ลูปหนึ่ง นะครับ ลูปหนึ่งก็คือซิกมา E เนาะ เท่ากับซิกมา V ซิกมา E ในลูปหนึ่งที่ผ่านมีอะไรบ้างนะครับ มี อี หนึ่ง อ่า ลบกับ อี สอง เนาะ อี สอง อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นลบแน่นอนนะครับ มันมีค่าน้อยกว่า มันไปในทิศ เอ่อ คนละทิศทางนะครับ ต้องเป็นลบนะ นะครับ V อันนี้ก็เป็น V อะไร อ่า มี วี ห้า เนาะ ที่ความต้านทาน ห้า โอห์ม กับที่ความต้านทาน สี่ โอห์ม นะครับ วี สี่ อี หนึ่ง เป็น สิบสอง นะครับ ลบกับ สาม จะได้เท่ากับ อ่า วี ห้า ก็คือ I ไอ ที เนาะ นะครับ ไอ ที คูณ อาร์ ห้า นะครับ ไอ ที อันนี้เราไม่ทราบเนาะ ก็คือ ไอ หนึ่ง นั่นแหละ เราแทนตัวแปรไป อาร์ ห้า นะครับ คูณด้วย ห้า เนาะ บวกด้วย I R ที่ วี สี่ วี สี่ คือ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง คูณด้วยความต้านทานที่ สี่ โอห์มเนาะ นะครับ อ่ะ เราเริ่มเลย เหลือ เก้า โวลต์ นะครับ ห้า ไอ หนึ่ง บวกกับ สี่ ไอ หนึ่ง บวกกับ สี่ ไอ สอง นะครับ อ่ะ เป็น เก้า นะครับ เก้า ไอ หนึ่ง เนาะ นะครับ แล้วก็บวกกับ สี่ ไอ สอง นั่นเอง นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสมการที่หนึ่ง นะครับ เรามาดูสมการที่สองนะครับ ลูปที่สอง ก็เป็นซิกมา E เนาะนะครับเท่ากับซิกมา V นะครับลูปที่สองมีอะไรบ้างมี E สามเนาะนะครับ อ่าลบกับ E สองเหมือนเดิม E สามลบกับ E สอง เท่ากับอ่า V สองเนาะ บวกกับ V สี่ นะครับ E สามสิบแปดลบสามนะครับ V สองเป็น I I สอง คูณกับ สองโอห์มนะครับบวกกับ ไอ หนึ่งบวก ไอ สอง นะครับคูณกับสี่โอห์ม นะครับอ่ะ สิบห้าโวลต์เนาะนะครับ สอง ไอ สอง บวกกับ สี่ ไอ หนึ่ง บวกกับ สี่ ไอ สอง นะครับสิบห้านะครับเท่ากับ ปุ๊บปุ๊บ สี่ ไอ หนึ่ง บวกกับ หก ไอ สอง นะครับอันนี้เป็นข้อที่สอง สมการที่สองนั่นเองนะครับอันนี้เคลียร์แล้วสมการตั้งต้นเหลือเราแทนใน เดี๋ยวเรามาแทนกันเลยนะครับอ่ะเราต้องการทราบ ไอ หนึ่ง ก่อน ไอ หนึ่ง เท่ากับ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ไอ หนึ่ง นะครับเราปิด ไอ หนึ่ง ก็จะได้ เก้า กับสี่เนาะ อ่า สิบห้า กับหกนะครับ ส่วนเก้า สี่ สี่ หก โอเคนะครับ เก้าคูณสี่ลบกับสิบห้า ไม่ใช่เก้าคูณสี่สิ เก้าคูณหก ลบกับสิบห้าคูณสี่ ส่วน เก้าคูณหกลบกับสี่คูณสี่ นะครับได้เท่าไหร่ ก็คือห้าสิบสี่เนาะห้าสิบสี่ลบหกสิบ ส่วนห้าสิบสี่ลบสิบหก นะครับเท่ากับลบหกส่วนสามสิบแปดดังนั้นนะครับ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด แอมป์นะครับมา ไอ สอง ไอ สอง เท่ากับปุ๊บปุ๊บ อ่า ดูที่รูปหนึ่งก่อนสมการตั้งต้นปิด ไอ สอง เนาะ เก้าสิบเก้า เนาะนะครับเก้าสิบเก้า ปิด ไอ สอง ปุ๊บสี่สิบห้า โอเค อ่ะโอเคนะครับ เก้าคูณสิบห้านะครับ ลบกับ สี่คูณเก้านะครับส่วน เก้าคูณหกนะครับลบกับสี่คูณสี่ จะมีค่าเท่ากับ อ่าหนึ่งสามห้าเนาะ ลบกับ สามสิบหก นะครับ ส่วน สามสิบแปด นะครับ ตอบเลยได้เท่าไหร่ เท่ากับ เก้าสิบเก้า ส่วน สามสิบแปด เนาะนะครับ สุดท้ายแล้วได้ สองจุดหกศูนย์ห้า แอมป์ นะครับ ทีนี้เนาะ กระแสก็จะวิ่งในจุดนี้นะ จุดเนี้ยนะครับ เท่ากับ ไอ หนึ่ง ใช่ไหมนะครับ ในจุดนี้ก็เป็น ไอ สอง ใช่ไหมครับ ไอ สอง เป็น ไอ สอง นะครับ ตอบมันสักหน่อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ไอ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด แอมป์ ไอ สอง เนี่ยครับ เท่ากับ อ่า สองจุดหกศูนย์ห้า แอมป์ นะครับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ อ่า สองจุดสี่สี่ แอมป์เนาะนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเฉลยนะครับสำหรับทุกข้อแบบฝึกหัดในสัปดาห์ล่าสุดนะครับในจุดไหนที่นักเรียนติดขัดหรือยังสงสัยอยู่นะครับ ให้เข้ามาสอบถามกับครูได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ทำการบ้านส่งตามเวลาแล้วก็แก้ไขจุดที่นักเรียนผิดเพิ่มเติมให้เรียบร้อยด้วยนะครับ